ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้โซดาอยู่ที่ Tenyuu มากินอาหารญี่ปุ่นกับพี่แนกบ๊ายบายได้แล้ว ตอนนี้กับข้าวเรามาแล้ว มีสลัดปลาเงินสุดแซ่บ แล้วก็มีไข่ตุ๋นมีสลัดผักด้วย เดี๋ยวจะมาชิมให้ดู มา ตอนนี้สลัดปลาเงินในชามกระมังยักษ์ใหญ่ ต้องมาคลุกถึงจะเด็ด คลุกทุกอย่างเข้ากันไปเลย นี่นะ ถึงจะอร่อย คลุกไปเลย คลุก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  คือน้ำซอสเขาจะแบบออก ไม่รู้นะโซดากินที่แกนแต่ไม่รู้ว่าที่อันเนี้ยจะเหมือนกันหรือเปล่า น่าจะเหมือนแหละค่ะ อันนี้อยู่ที่เอ็มคอเทียชั้นแปดนะ Tenyuu เป็นแบบว่าซูชิบาร์ ว้าว ทีเด็ด เดี๋ยวลองมาชิม เดี๋ยวเดี๋ยวตักใส่นี้ไว้ก่อนหน่อยนึง ปลาเงินจะกรอบๆค่ะ แล้วก็มีสาหร่ายด้วย แล้วก็มีผัก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเอาวางก่อนแล้วโซดาพี่แน็กเรากินด้วยกัน เออ นี่โซดาจะชิมให้ดู สลัดปลาเงิน วันนี้มาคุยงานแต่ว่ามากินข้าวรอ ปลาเงินกรอบๆ อือหือกรอบมาก อร่อยมาก พี่แน็กลองชิมเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวปลาเงินมันจะนิ่ง แต่มันกรอบนาน อืม รสชาติซอสจะแบบออกหวานๆมันกลมกล่อม อร่อย
กินสลัดได้ทั้งวัน
นี่ เดี๋ยวนี้สวยขึ้นนะ มีไข่ตุ๋นด้วย เป็นไงน้ำซอสดีไหมดีนะ
อืม อืม
ใช้ได้
ก็ดี
ชิ้นนี้โอเคแล้วเดี๋ยวมี ลาวาอันหนึ่งจะเราชอบมาก อืมกรอบ มาเพิ่มแล้วกับอันนี้เป็นข้าว แอบให้แหวกดู แล้วก็เป็นหน้าแซลมอน แล้วก็เป็นหน้า
หน้าปลาดวงอ่ะ
เออเป็นปลารวมอะค่ะ มีแซลมอน มี มีหอยปีกนกมี
อืม
หลายอย่าง แล้วก็นี่ที่เด็ดของโซดา วู้ นี่เป็นข้าวหน้าโฟกา โซดาชอบมาก อร่อย แต่ไม่รู้ที่นี่จะเด็ด เหมือนที่นั่นหรือเปล่าเดี๋ยวมาลองชิมกัน นี่ฉ่ำซอสแบบนี้เลย อืม โฟกานุ่มมาก แล้วก็ตัวซอสแบบว่า คือแบบ จริงๆต้องใส่ ใส่นิดนิดนึง ใส่เพิ่ม จริงๆโซดาเป็นคนกินแบบ รสจัดๆไง ว้าว
เอาไว้อะไรไม่ปะวะ
ข้าวนะปากกา อื สะพรึงมาก สลัดอันนี้ก็อร่อยนะคะพี่
อืม
คือเด็ดอ่ะ
สลัดอยู่ได้กันทั้งวัน
อืม สลัดแบบว่าฟินเข้ามาแล้วหนูเห็นเขาได้มา อืม ปลาเงินก็ยังดีอยู่ ปลาเงินกรอบๆเดี๋ยวรออีกอย่างหนึ่งสะพรึงมากแต่ไม่มา อันนี้เป็น
อืมพิมพ์เลย
อืม
น้ำปลารวม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มาหม่ำต่อกัน จี้ กินข้าวกับโฟกาเดี๋ยว จิ้มวาซาบิใส่ไปนิดนึง โฟกา ชิบ ชิบข้าวสูตร อืม
น้อยถ่าย
ทีเด็ด ไข่ตุ๋น อร่อยบางเงินดีดีอ่ะ อันนี้ไข่แซลมอน รอลาวา
สดมากเดี๋ยวน้องเขาจะรีวิวรถให้
นี่มาแล้ววันนี้มาแนะนำเป็น
ครับผมอ่าตัวนี้เป็นปลาสำหรับอ่าปลาสดเลยครับผมขึ้นวันนี้เลย
แน่
อ่าเริ่มด้วยตัวแรกนะครับผมตัวนี้เป็นกินเมไดครับผมกินเมไดเป็นปลาน้ำลึก
อืม คิมบะได
ใช่ครับตัวนี้หนังจะเอ่อกรอบๆใช่ครับตัวนี้ต้องเปิดไฟนิดนึงครับผมส่วนตัวนี้เป็นฮามาจิครับผม
กรึบกรึบอืม แม่ ฮามาจิ
ใช่ครับดูส่วนเนื้อตรงนี้สดมากครับ
นี่สวยมาก มาวันนี้เลยมันมา
ใช่ครับส่วนตัวตัวสีแดงนี่เป็นทูน่าครับผม
ทูน่า
ใช่ครับส่วนเอ่ออากามิครับผมส่วน
อากามิ
ใช่
เลิศมากขอบอกคราวนี้เขามา
สรุปอันนี้เขาให้เราฟรีหมดเลย
เขาให้โซดาค่ะ ขอบคุณมากเลยนะเออ
เขาให้ฟรี
ครับผม
ไม่ใช่แป๊บ
หมดเลย
มา มาหม่ำต่อกัน
อืมกินเลย
นี่ อันนี้เป็นหอยโอตาเตะ นี่คนละครึ่งกับพี่แน็ก
กินเลย
แต่จริงๆไม่ต้องใส่ซอสนะใส่ซอสหน่อยนึง ตะกี้ปลาอาจารย์ ปลาเหมาหมดนั้นก็ประมาณ สามหมื่นแปดเอาไม่ใช่ มากกว่านั้นอีก แสนสอง กูแลม อืมเป็น มาชิมทีเด็ดของโซดามาแล้ว นี่ นี่เป็นเป็นเหมือนแซลมอนค่ะ เป็นโลเป็นลาวา น่ากินมากเป็นชีสตรงนี้เป็นชีสนะเห็นไหมชีสแบบสะพรึงมาก ขอบอกว่าเดี๋ยวจะชิมให้ดูแป๊บนึง มาชิมกันเป็นชีสลาวา คือเป็นคนลดหุ่นไงเบาๆ แล้วอือหือพี่แน็กคำใหญ่มากต้องแบ่งครึ่ง ไม่ได้ เพราะว่ามันใหญ่เกิน โอ้ยเป็นไง คือชีสแบบเยิ้มตึมมากอ่ะ คือชีสแบบทุกคนแล้วร้อนด้วยแป๊บนึงนะ เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆเป็นไงชีสแบบ จะร้อนลวกปากไหม ระบือมาก นี่ อือหือ ชีสแบบ เฉพาะคนหุ่นดีเท่านั้นถึงจะกินแบบนี้ได้โซดากับพี่แน็กนั่นเอง โอ้ยตั้งไม่ได้แป๊บนึงโอเค
ตั้งเลย
โอเค อือหือ เป็นพูดเลยว่า หุ่นดีมาก อือหือโอเค มาชิมให้เดี๋ยวแป๊บ
ชีส
ชีสแบบว่าอลังมากพี่แน็กบอกว่าฉันลดความอ้วนแต่น้องพาทำเสียหมดเลย
อืม
ชีส ตักชีสกินแบบ อือหือช่วงนี้มีเทศกาลเป็น องุ่น จากญี่ปุ่นซึ่งโหดร้ายทารุณมากพวงหนึ่งประมาณสองหมื่นกว่าบาท เราไหวไหมพูดไม่ โอกา อือหือ เจ็ดนาทีกว่าแล้วยังไม่มีของหวานเลย ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่ากินเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใหม่ เดี๋ยววันนี้กินอะไรจะถ่ายให้ดูนะเจ๊ ปลาเงินอันนี้อร่อยอันนี้ กรอบๆจะเป็นเหมือนแบบสาหร่าย
อีนี่เอานี่มาปิดตาข้าง
ปลาเงินยังกรอบเลยพี่แน็ก
อืม
มันรออยู่ร้านกาแฟข้างสตาร์บัค โอกาของเรา
อืม นี่คือทีเด็ดเลยมากอืม
ชีสเป็นไงอร่อยเนาะ ที่เด็ดเลยอ่ะ ชอบมาก กินที่แกนมาแล้วก็ติดใจ
อืม
ขอแบบคำนึงเลยเดียว
ถูกใจมากเออต้องกินคำหนึ่งมันถึงจะครบพอดี
จะได้แบบ ใช่มันจะได้แบบ เป็นคนผู้หญิงปากใหญ่ อายไหมไม่
ไม่เคยอะไร ตลกเลย
แปดนาทีกว่าแล้วจะจะไปแล้วกับข้าวอะโฟกาชิ้นใหญ่ๆอีกหนึ่งชิ้น เต็มคำ โฟกาของโปรด ละมุนมากไปแล้วบ๊ายบายแล้ว จุ๊บจุ๊บเทนอยู่ แอมคอเทียบ๊ายบาย